คุณกัญญาณีนะครับเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของซีสต์ที่ทรวงอกนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ เต้าทรวงอก
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ค่ะ
ขนาดจำได้ไหมครับ
นิดเดียวค่ะเป็นนิดเดียว
เป็นนิดเดียว
ค่ะ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรผิดปกติฮะ
ไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าไปตรวจเมมโมแกรมประจำปีแล้วก็เขาอุลตราซาวด์แล้วหมอเขาก็บอกว่ามีซีสต์
ครับ
อยู่เม็ดหนึ่งแต่ว่าเล็กมากพูดอย่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไร
อืม ครับ
ทีนี้เราก็เขาก็บอกก็ให้มาตรวจทุกปีแล้วกันก็ไปตรวจอยู่ทุกปีทุกปีจนกระทั่งเกษียณวันหนึ่งก็ไปเจอ
อืม
บิมนี่แหละค่ะ ที่บ้านน้องสาว
อืม
ก็เลยน้องสาวก็เสียค่ะก็เลย ก็เอามาทานก็เอามาไว้ที่บ้านก็ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะอาหารเสริมก็อ่านอ่าน ก็สุดท้ายก็อ่ะทานก็ทานเหนือไม่รู้จะทานนะ
ลองกินดู
ค่ะก็ทาน
คือต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
ค่ะไม่ได้เป็นอะไร
ก็รู้เฉยๆว่ามีซีสต์ที่หน้าอก
ค่ะ
แต่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด
ค่ะ
นะฮะแต่พอไปเจอบิม
ก็ ค่ะ
ของฟรี
ค่ะของน้องสาวก็น้องเขยก็บอกเขาไม่เอาก็น้องสาวเสียแล้วเขาก็ไม่เอา
เอาของฟรีนะฮะอยู่ในตู้เย็นนะฮะ
คือ
ไม่ได้ไม่มีใครทานแล้วฮะถูกต้องแล้วฮะ
คือน้องสาวเนี่ยก็เสียดายนะคะเขาซื้อไปแต่ว่าเขายังไม่ทาน ก็ไปหาหมอซะก่อนพอไปหาหมอพอกลับมาก็ไปเสียคือก็เป็นมะเร็งปอดมาปีกว่า
อ๋อคือเสียชีวิตไป
ค่ะแล้วก็เลยถามพอไปเจอก็ถามน้องเขยบอกว่าอ้าวนี่อาหารเสริมทำไมไม่ทานล่ะยังไม่ได้แกะอะไรเลยเขาบอกเนี่ยเพิ่งซื้อมาเขาเพิ่งส่งมาให้
อืม
ก็เลยไปหาหมอที่มอซะก่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทานวิตามินเก่าๆที่เขาทานอยู่ให้หมด
ครับ
แล้วก็ถึงจะทานตัวนี้แต่พอไปเที่ยวนั้นก็เกิดตายพอดี
โอ้โห คุณพี่พูดเหมือนกับเครื่องยนต์เลยนะฮะ เหมือนขับรถวิ่งไปปกติแล้วฮะแล้วก็เครื่องมันน็อกไปแบตเตอรี่หมดอะไรทำนองนั้นเลยนะฮะ
เสร็จแล้วก็เลยถามน้องเขยน้องเขยบอกว่าเขาไม่เอาหรอกเขาบอกถ้าพี่จะเอาพี่ก็เอาไปเถอะ
พี่เอาไปเถอะ
ก็เอามา
อ้าวแล้ว
เราก็บอกเอ๊ะ ก็
มันต้องมีความตั้งใจบางอย่างอยู่ฮะ
ไม่ค่ะก็วิตามินของน้องที่เคยส่งไปให้เขาที่เหลืออยู่เราก็เอามาหมดอ่ะ
ก็เอากลับมา
เพราะเห็นว่ามันเป็นวิตามินพวกเซเลเนียมพวกวิตามิน fish oil พวกอะไรต่ออะไรที่เรา
ก็บำรุงร่างกายไป
ก็มาแล้วก็มีอยู่ก็ทานดีกว่าเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ว่าเพื่อนหรือน้องที่ทำงานนะเวลาเขาไปต่างประเทศเขาจะซื้อวิตามินเนี่ยมาฝาก
ครับ
เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไปเก็บมาก็ลืมจนมันหมดอายุ ก็มันก็เกิดนึกเสียดายว่าเก็บไว้ทำไมไม่รู้จักกินอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยมีประสบการณ์ว่าเอาตอนหลังพอมีก็รีบกินกินมันเสีย
อืม ครับ
ก็พอไอ้วิตามินตัวเก่านั้นหมดก็เหลือไอ้ตัวเนี้ย จะกินดีไม่กินดีก็เอากินไปเถอะเดี๋ยวมันหมดอายุอีกก็เลยทานไปพอถึงกำหนดไปเมมโมแกรมอ้าวมันหายไปแล้ว
อืม กี่เดือนฮะทานไปกี่เดือนถึงไปตรวจ
ทานไปหลอดเดียวนั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนก็ถึงกำหนดนัดเมมโมแกรมก็ไปเมมโมแกรมแล้วหมอก็พอตอนอุลตราซาวด์อยู่มาว่าอ้าวป้าซีสต์มันหายไปไหนบอกเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวแล้วหมอมาถามฉันฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ
<laughs> ใช่ก็มันมีอยู่ทุกครั้งก็อยู่ๆอ้าวซีสต์มันหายไปแล้วป้า
เออฉันสิต้องถามหมอ ไม่ใช่หมอมาถามฉันว่ามันหายไปไหน
ก็เลยบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันคือก็ไม่กล้าพูดนะคะก็บอกก็ไม่ทราบเหมือนกันก็บอกเออสบายใจได้แล้วนะก็พูดอย่างนี้ค่ะก็เลย
ครับ เอาไม่เสียดายเหรอฮะ
ก็ไม่คือตอนแรกก็ไม่ใช่ว่าไม่เสียดายคืออยากเอาออกเลยอ่ะ ก็บอกหมอเขาที่หมอเวลาเขาไปฟังผลเนี่ยก็ต้องไปฟังกับหมอสูนะคะ
<laughs> ครับ
ก็พูดกับหมอสูบอกว่าก็มันมีอยู่ตลอดแล้วจะเอาออกจะได้ไหม
อื
แล้วเขาก็ส่งไปแผนกศัลยกรรมที่รามาก็ไปเจอหมอสันหมอสันบอกว่า
ม
ป้าอยากเอาออกเลยบอกรำคาญต้องมาตรวจทุก6 เดือนอะไรอย่างเนี้ยแล้วเขาก็
ครับ
เลยบอกเอาขออีก6 เดือนนะแล้วถ้าเที่ยวหน้ามาเดี๋ยวจะถ้ายังมีอีกจะเอาออกให้พอเที่ยวหน้าไปเนี่ยพอมันไม่มีแล้วแล้วหมอพอก็ไปพบหมอสันหมอสันบอกอ้าวมันไม่มีแล้วอ่ะ
เออ
ก็เนี่ยก็บอกไม่มีก็ไม่มี
ไม่รู้จะเอาอะไรออกละอาจารย์ครับ
<laughs> ใช่
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงซีสที่ว่า มีมาแล้วก็หายไป บิมไปทำอะไรครับ
บิมเนี่ยไปเพิ่ม TH1 ไงฮะ TH1 นี่มันจะหลั่งสารพวกไซโตไคน์ที่ไปกระตุ้น T helper cell อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น CD8 นะฮะ CD8 นี่ก็จะเป็นพวก cytotoxic ซึ่งพวกนี้มีหน้าที่ขจัดเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเลย
โดยปกติถ้าที่เราเข้าใจนะเซลล์มะเร็งมันจะมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไอ้เซลล์มะเร็งมันจะไม่เกิด มันจะไม่โตให้เราเห็นใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับคุณต้นนะครับว่าเราไม่ได้บอกนะ
ครับ
ว่าแคปซูลของเราเนี่ยมันทำให้ซิสนี่หายไป เราไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เราพูดเพียงว่ามันทำให้ร่างกายสร้างสิ่งที่
อืม
ทำให้ภูมิคุ้มกันสมดุล แล้วก็ไปภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมตรงนั้นเอง
ครับ คือร่างกายเรารักษาร่างกายเราเอง
ครับ
นะครับเอาละตรงนั้นนี่ก็คือเป็นความโชคดีของพี่กัลยาณีที่หายจากอาการที่ป่วยเป็นซีสต์ก็ยังได้แบ่งปันให้กับคนรอบข้างถูกไหมฮะ
พอหายก็เอ๊ะ ก็มาพอหมอบอกไม่มีแล้วก็กลับมาคุยกับลูกบอกว่าเออมันหายไปนะของแม่มันหายไปไหนลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตให้แม่อ่านดูซิว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันเป็นยังไงอะไรสินค้าก็เป็นยังไงก็ไปเปิดก็ไปอ่านอ๋อบริษัทนี้เราเคยมาซื้อเครื่องสำอางไอ้7
เอ่อ
วันอะไรทีหนึ่งแล้วนานแล้ว <laughs> ก็จำชื่อบริษัทได้ก็ทีนี้พอซื้อมาก็แบ่งให้ลูกทานด้วย ก็ลูกเขาก็พอหมดเราก็มาซื้อพอมีโปรโมชั่นเราก็มาซื้อตามโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็เลยพอมีน้องน้องเขาเป็นกรดไหลย้อนอยู่ที่ปากใต้อยู่ที่สงขลาเขาก็โทรมาเขาบอกเขาเป็นกรดไหลย้อนนะหมอให้ทานไอยาช่วยย่อย
ครับ
ทีนี้เราเคยไปเปิดไออินเทอร์เน็ตดูว่าไอยาลดกรดเนี่ยมันจะทำให้กระดูกบางกระดูกพรุนอะไรอย่างนี้เพราะทานบ่อยๆทานตลอดก็เลยบอกว่าอย่าทานเลยเอาไว้นี่ไปทานดีกว่าก็เลยส่งไปให้น้องเขาทานบอกลองทานดูสิพอเขาทานแล้วเขาก็เขาบอกเขาหายเขาบอกเขาดีขึ้นเขาก็หายเขาพูดอย่างนี้บอกงั้นยาอย่าไปทานเลยทานไอ้นี่แล้วกันมันไม่เป็นอันตรายก็พูดกับเขาอย่างนั้น
ครับ อืม
แล้วก็แนะนำไปเยอะแล้วค่ะก็คือไม่อยากให้คนที่เขาเป็นโรคทรมานอะไรอย่างเงี้ยก็ว่างั้น
ครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิกิริยานั้นเป็นการรักษาโดยภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองนะครับ
ครับ
ละครับ
คุณต้นครับนิดหนึ่งผมว่ามีองค์ความรู้ที่น่าจะพูดถึงอยู่ตรงนี้นิด
ครับอาจารย์ครับ
เมื่อกี้คุณกรณีบอกว่าได้ไปแนะนำให้เพื่อนซึ่งเป็นมวลกระดูก อะไรนะกระดูกมวลกระดูกน้อยใช่ไหมครับ
ทานยาลดกรด
ลดกรด
น้องอะค่ะบอกน้องบอกว่าเขาทานยาหมอที่เขาไปหากรดไหลย้อนนะคะเขาให้ทานยาช่วยย่อยยาลดกรดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เลยคือเวลามียาเราจะทานยาอะไรเนี่ยเรามักจะไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
อือฮึ
เสร็จแล้วก็พอเห็นว่ามันมีผลข้างเคียงว่าจะทำให้กระดูกบางได้กระดูกพรุนได้อะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าอย่าทานเลยงั้นบอกน้องอย่าทานเลยให้เอาตัวนี้ไปดีกว่าเพราะเห็นในรายการเขาก็บอกว่าเขาก็มีคนเป็นกรดไหลย้อน
อืม ครับ
ก็เลยค่ะเขาก็เลยทานบอกว่าตอนแรกก็ให้ทานเยอะหน่อยเพราะมันยังเป็นอยู่พอหายแล้วก็ให้ลดจำนวนลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
เมื่อกี้นี้เราพูดถึงว่างานวิจัยของอาจารย์วัชระ แคปซูลที่ใช้ในอาสาสมัครไปเพิ่มอินเตอร์เฟอรอนแกมมา ถ้าใครที่มีพื้นความรู้ทางเภสัชเราก็จะรู้ว่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอันหนึ่งก็คือสร้างมวลกระดูก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มวลกระดูกน้อยหรือที่เรียกว่า osteoporosis
ครับ
จะได้รับผลพวงอานิสงส์จากการทำให้มีมวลกระดูกเพิ่มขึ้นนะครับ
คุณพัชนานี้โอ้โหมีหลายอย่างจังเลยนะฮะ มะเร็งที่รังไข่ นะครับมีก้อนเนื้อที่ตับ มีความผิดปกติที่เต้านม นะฮะ แล้วก็ยังมีเนื้องอกที่ลิ้นปี่ แล้วก็มีหูดที่ติ่งเนื้ออันนี้ผมพูดถูกหมดเลยใช่ไหมฮะ เป็นหมดเลยเหรอฮะ
ตอนแรกอ่ะ ไปตรวจสุขภาพเพื่อจะทำฌาปนกิจ
ฮะ
ที่จริง
ยังไม่เสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจะไปจะสมัครสมาชิกไง
อ๋ออ่ะสมัครสมาชิกเลยเหรอฮะ
สมาชิก ค่ะ แล้ว
มีต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะค่ะเพราะแล้วก็จะ
ผมไม่สมัครได้ไหมฮะ
<laughs> แล้วแต่ค่ะแต่ดิฉันเห็นว่ามัน จะเผื่อให้ลูกเขาได้ทำศพอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยไปสมัครแล้วเขาบอกว่าต้องตรวจสุขภาพก่อนก็ไปตรวจหมอเขาก็ผ่านให้แต่ว่าแล้วเลยถามหมอว่าทำไมชอบ แบบว่าแน่นหน้าอกอ่ะ
ครับ
ก็ยังนึกว่าเราแก่แล้วมันคงเป็นลมอ่ะลมมันขึ้นนะเลย
อ๋อลมมันตีอ่า
ลมมันตีก็กินแต่ยาลมอยู่
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หมอเขาก็คลำให้บอกว่าเป็นตับโตนะให้รีบแล้วก็ไล่ให้รีบไป
อ๋อ
ตรวจที่โรงพยาบาลบอกว่าให้ไปรีบไปตรวจใช่นะก็ทำก็เฉยอีกก็ไม่ได้ไปตรวจ
ครับ อ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งมันแน่นคือมันนอนก็ไม่ได้แล้วนอนก็
มันจุกแหละฮะ
ค่ะมันหายใจไม่ออกอ่ะ
อ่า ครับครับ
ค่ะทานอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตกลง <laughs> เธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปหาหมอค่ะ
อืม
เป็น ไม่เขาบอกว่าน้ำมีน้ำบอกอ้าวเกิดจากอะไรเขาก็ไปซาวคนนี้ไปซาวแล้วก็ไปเข้าไอ้ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ครับ
ไปเอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่รังไข่หมอเขาบอกแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับตับเลยนะหมอเขาไม่พูดถึงตับตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็นัด จากเดือนพฤศจิกาทัน จนเดือนเมษาปี49แล้ว
อ๋อฮะ
ค่ะ48ตอนนั้นปลายปี48ไปทำ
ครับ ประมาณ 6 ปีมาแล้วนะฮะ
ไม่ ค่ะ 5 ปีค่ะ
ห้าปี อ่า 5 ปี
แล้วก็หมอเขาก็เลยนัด ตัดผ่าตัดมา
อืม
ผ่าหมดผ่าเอาออกหมดแต่ว่ามันไม่หมดทีเดียวหรอกมันก็ยังมีเศษอะไรเหลืออยู่บ้างเพราะหมอก็บอกเอาออกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ให้เคมีมาทั้ง ให้เคมีมา3 ปี
อ๋อผ่านคีโมมาแล้ว3 ปีอ่าฮะ
ค่ะค่ะให้คีโม3 ปีความที่ไม่เอาใจใส่อะนะเต้านมข้างซ้ายเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วก็หัวนมก็เข้าไป แต่ว่าบุ๋มเข้าไปอะนะมันไม่
อืม ครับ
เหมือนข้างขวามันผิดปกติก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้เขาบอกว่าของเขาไม่เป็นบอกเอ้าทำไมของเราเป็นเราก็นึกในใจเออช่างมันเถอะมันไม่เห็นเป็นอะไรก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรใช่ไหม
มันผิดปกติอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นมะเร็งนี่มันจะมีน้ำอะไรไหลออกมาเออไม่เห็นมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่แข็งอย่างเดียวแล้วมันเข้าไป
อืม อืม
ก็ไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนเนี่ย บอกกัลยาณีเนี่ยแหละ
ครับครับ
เขาก็บอกว่าของเขาหายนะลองเอานี่มากินไหมบอกเออเหรอเออก็ชวนกันมาซื้อไป
อืม เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงว่าจากการผ่าตัดนะครับเอามะเร็งที่รังไข่ออกไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็มีอาการเต้านม
ค่ะ
ที่แข็ง
มันแข็งมาตั้งนานแล้วอ่ะพร้อม
และตับอะฮะ
ที่ตับก็ไม่ทราบจนกระทั่งถามหมอตอนให้เคมีเสร็จเนี่ยหมอเขาบอกเหลือเซนหนึ่ง
อืม
แล้ว
ก็ให้เคมีไปก็เหลือแค่เซนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือได้เริ่มมารับประทานบิม
ค่ะ บิมค่ะ
นะฮะ
แล้วไปให้หมอหมอเขาแกมอีกครั้งหนึ่งก็บอกไม่มีแล้วนี่เขาบอกไม่เห็นมีที่ตับถามหมอดู
ที่ตับหายไป
ค่ะ แ
แล้วที่
ล้วที่นมก็นิ่ม มันก็นิ่มขึ้นมันหายมันจากแข็งมันก็หายแบบมันนิ่มหมด
อ่าฮะ ผมว่าแข็งดีกว่านะฮะ เออ มันนิ่มมันไม่ดีนะ
มัน นี่มันก็ดีแล้วก็หัวนมก็เริ่มออกมาค่ะ
หัวนมเริ่มชี้แล้ว
ยัง
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่
อ๋อคือเริ่มปกติ
ค่ะเริ่มดีขึ้นมาค่ะก็ออกมา
นะฮะ อือฮะ ครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะอย่างเอ๊ะงงเหมือนกัน
แต่ก่อนก็ยังกังวลอยู่
ไม่อะค่ะมันไม่ได้กังวลอะไรปล่อยมันช่างมันอย่างนี้
โอ้โหเป็นขนาดนั้นยังไม่กังวลอีกเหรอฮะ
จริงค่ะจริงๆค่ะเรื่องจริงไม่
เหรอฮะ
เขาเป็นคนไม่ใส่ใจ
ไม่สนใจจริง
ไม่ใส่ใจในร่างกาย
ไม่รักตัวเองเลยเหรอฮะ
ใช่ไม่รักไม่รัก
ก็ มันไม่ใช่อ่ะก็มันไม่เจ็บเนี่ยก็เลยก็ถ้ามันเจ็บแล้วถึงจะไปหาหมอนะปกติ
อ๋อถ้ามันจุกอย่างวันนั้นถึงไปหาหมอนะฮะ
ใช่ใช่อ่ะถ้าไม่จุกก็คงไม่ไปอ่ะ
น่าตีจริงๆนะ รักตัวเองขนาดนี้เลยฮะอาจารย์ครับ
ไม่
เป็นทั้งมะเร็ง มีตับนะฮะแล้วก็มีความผิดปกติที่ทรวงอก ไอ้ 3-4 อย่างเนี่ยบิมมันเข้าไปทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ยังไงฮะ ผมเป็นอาจารย์ผมคงปวดหัวเหมือนกันนะฮะ
เกี่ยง กำลังเกี่ยงกันอยู่ไม่ใช่ค่ะกำลังเกี่ยงกันอยู่บางทีอาจารย์พิเชษก็อาจจะตอบดีกว่า
โอเค ก็ทั้งสองอาการมันก็เกิดขึ้นจากมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปที่เมื่อกี้อาจารย์พูด
ใช่ไหมครับ ก็กลับไปสู่ที่ การทดลองของเรานะฮะที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะฮะ
TH1 อ่าฮะ ครับ
ก็กินแคปซูลตัวนี้แล้วในอาสาสมัครเนี่ยมี TH1 เพิ่มขึ้น TH1 เพิ่มขึ้น
อืม
แล้ว TH1 เนี่ยมันก็จะหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นะครับซึ่งก็ทำให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าพวก
ครับ
phagocyte NK cell cytotoxic T cell
อืมอืม
ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมทั้งหลายแหล่ก็ค่อยๆหายไปนะครับ
อืม
ค่ะ
จากการที่เรามีการหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นั่นเอง
ครับ
คือที่มี TH1 มากขึ้นนะครับ
ครับ
มันสิ่งแปลกปลอมมันก็ค่อยๆหายไปหายไปนะครับและในที่สุดแล้วก็เป็นปกตินะครับ
อืม ครับ
ทั้งสองอาการเนี่ยผมว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็คือก้อนเนื้อนะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่เหมือนปกติในร่างกาย
อ่า
อืมอืมนะครับซึ่งมันเป็นอาการที่ตอนนี้สบายใจขึ้นทราบมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ไหมครับว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาของ
แต่คิดว่าเป็นมะเร็งนั่นแหละค่ะเพราะว่าตามผิวตอนหลังๆเนี่ยให้เคมีแล้วก็เป็น
ครับ
มีปุ่มปุ่มขึ้นมานี่ เหมือนหืดเหมือนหูดน่ะเหมือนหูดน่ะค่ะเป็นตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยเลยอ่ะ
เป็นติ่งเนื้อ หูด เออ ครับ
แล้วก็พอเรากินในนี่เอ๊ะหายหมดเลย
คุณพจนาอายุเท่าไหร่แล้วฮะขออนุญาต
67ค่ะ
คือปกติเขาไม่ให้ถามสุภาพสตรีสาวๆนะฮะว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะถามได้สังขารมันจริง
67นี่ปลงแล้วเหรอฮะ
ปลงนะปลงตั้งแต่เหมือนแล้วตั้งแต่เป็นมะเร็งนะปลงนะ
และตอนนี้นะฮะพอรู้สึกว่าทุกอย่างหายดีเป็นปกติ
ตอนนี้ ก็ยัง ปลงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่ต้องปลงแล้วฮะผมว่าใช้ชีวิตกลับมาเป็นสาวๆได้นะฮะ
ก็
อาจารย์ครับเชิญครับ
ที่จริงคุณพจนีทำถูกแล้วนะคะ
เป็น ค่ะ
ก็คือว่าการที่เราไม่กังวลกับโรคของเราเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ
อืมอืม
เลยค่ะ
ถ้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับโรคอย่างมีความสุขเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อันเนี้ยจะเสริมภูมิคุ้มกันด้วยอีกอย่างหนึ่งคุณพจนีตัด รังไข่ออกใช่ไหมคะ
ตัด
ค่ะค่ะ
แล้วหมอบอกมันมีค้างอยู่
มีค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะกระจายไปที่อื่นได้นะคะศัพท์ทาง
ค่ะ
อืม
แพทย์เขาเรียก metastasis นะฮะ
ค่ะ
มันสามารถกระจายไปที่อื่นได้
ครับ
นะฮะ อ๋อถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ดูแข็งแรงดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ดีเป็นปลงได้เนี่ยดีแล้วล่ะค่ะ
ครับ คือแต่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อภัยนะที่บอกว่าเราเวลาเราเป็นโรคอะไรเนี่ยอย่าไปเครียดพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ปรับตัวในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคโรคนั้นแต่อย่าให้มันเป็นถึงขนาดนี้ ถึงค่อยมาคิดได้ว่าจะอยู่กับมันนะฮะ คือถ้าเริ่มเป็นตั้งแต่เล็กๆเนี่ยต้องเริ่มแก้ไขแล้วล่ะนะฮะอย่าปล่อยให้
ค่ะโทษนะคะโดยปกติเนี่ยนะคะคนเราถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเป็นโรคนั้นโรคนี้มีเยอะเพราะฉะนั้นควรจะตรวจสุขภาพประจำปี
อืม ถูกต้องครับ
นะคะ อย่างน้อยปีละหน
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอายุ50ขึ้นนี่ควรจะไปเริ่มตรวจแล้วนะคะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะมีโรคอะไรหลายอย่างที่มากกว่าผู้ชายส่วนผู้ชายก็อายุ60ขึ้นก็ต้องเริ่มตรวจเหมือนกันเพราะว่าจะมี
ครับ
เกี่ยวข้องกับพวกต่อมลูกหมากซึ่ง
ครับ
ผู้ชายจะเป็นเกือบทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าทิ้งไว้มันอาจจะกลายเป็นมะเร็งทีหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีตอนนี้บัตรทองไม่เสียสตังค์แล้วก็ตรวจได้ฟรีนะคะ
โอ้ผมยังไม่เคยมีเลยฮะ รู้สึกไม่ใช่เป็นคนไทยยังไงชอบกลนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้สุขภาพแข็งแรง นะครับเริ่มรักตัวเองมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะ เฉยๆค่ะ
เฉยๆเนี่ย แม่จริงๆเลยผมเป็นลูกเป็นหลานน่าจะดีใจแทนจริงๆนะฮะ <laughs> คุณแม่ไม่กังวลอะไรเลยนะครับยังไงก็วันนี้ก็ยังบิมต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะค่ะค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ